บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ แล้วเรื่องราวประวัตินบีในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับนบีท่านหนึ่งนะครับที่มีบางคนเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่และก็ได้เข้าร่วมทำฮัจญ์ทุกปีและบางคนก็ยังเชื่ออีกว่าเขาจะกลับมาในวันโลกาวินาศ ชื่อของท่านนบีอิลยาสอะลัยฮิสสลามปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัล quran 2 ครั้งด้วยกันนบีอิลยาสเป็นทั้งนบีและรอซูลของอัลลอฮ์ที่ส่งมาเพื่อนำทางชาวอิสราเอลท่านได้รับภารกิจให้มาเป็นนบีเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนกราบไหว้บูชาเคารพรูปปั้นนบีอิลยาสเป็นนบีก่อนนบีอัลยาซะและมีบางรายงานที่กล่าวว่านบีอิลยาสนั้นมาจากบุตรหลานของนบีฮารูน เมื่อวันเวลาผ่านไปภัยแล้งก็ลุกลามและมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเมื่อพวกเขาเห็นว่าตนเองนั้นถูกทำร้ายเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาจึงได้หันไปหานบีอิลยาสอะลัยฮิสสลามและตอบรับคำเชิญชวนของท่านและนบีอิลยาสก็ได้ดุอาขอต่ออัลเลาะห์และด้วยดุอานั้นเองทำให้เกิดฝนตกหนักและแผ่นดินก็อิ่มหนำสำราญถึงอย่างไรก็ตามวันเวลาผ่านไปอีกไม่นานผู้คนเหล่านั้นก็ลืมสัญญาที่มีกับอัลเลาะห์ และได้กลับไปกราบไหว้รูปเคารพดังเดิม พอนบีอิลยาสได้เห็นเช่นนี้จึงได้ทูลขอต่ออัลเลาะห์ให้ความตายมาถึงท่าน แต่พระองค์ได้ส่งราชรถมาและท่านก็ขึ้นไปบนท้องฟ้า และได้คัดเลือกเอานบีอัลยาซะซึ่งเป็นลูกศิษย์รับหน้าที่ในการเผยแพร่สัจธรรมต่อไปอย่างไรก็ตาม muslim บางคนเชื่อว่านบีอิลยาสจะกลับมาพร้อมกับนบีคีเดรในวันโลกาวินาศแม้ว่าจะมีนักวิชาการ muslim ส่วนใหญ่กล่าวกันว่านบีอิลยาสทำการเทศนาในอิสราเอล ก็มีผู้วิจารณ์อัล quran ในยุคแรกๆบางคนระบุว่านบีอิลยาสนั้นถูกส่งไปยังบาลาบักในเลบานอนส่วนนักวิชาการสมัยใหม่ปฏิเสธคำกล่าวอ้างนี้โดยระบุว่าความเชื่อมโยงของเมืองนี้กับนบีอิลยาสน่าจะเกิดจากครึ่งแรกของชื่อเมืองว่าบาลาซึ่งเป็นเทพที่นบีอิลยาสเตือนให้คนของเขาหยุดบูชา ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะครับ นักวิชาการที่ปฏิเสธการระบุเมืองของนบีอิลยาสกับเมืองบาลาบักให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าเมืองบาลาบักไม่ได้กล่าวถึงพร้อมกับคำบรรยายของนบีอิลยาสในคัมภีร์ quran หรือคัมภีร์ฮิบรู คัมภีร์อัล quran ได้ระบุอย่างชัดเจนว่ากลุ่มชนส่วนใหญ่ของนบีอิลยาสปฏิเสธนบี และยังคงปฏิบัติตามรูปเคารพสักการะสิ่งอื่นนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ถึงอย่างไรมีผู้รับใช้ที่อุทิศตนของอัลลอฮ์จำนวนน้อยในหมู่พวกเขาที่ติดตามนบีอิลยาสและได้ศรัทธาในอัลลอฮ์สักการะในพระเจ้าในคัมภีร์อัล quran ได้กล่าวว่าแต่พวกเขาได้ปฏิเสธเขา ดังนั้นพวกเขาจะถูกนำมาลงโทษอย่างแน่นอน นอกจากปวงบ่าวของอัลลอฮ์ผู้บริสุทธิ์ใจ แล้วเราได้ทิ้งไว้ เกียรติคุณ แก่เขาในกลุ่มชนรุ่นหลังๆ ในคัมภีร์อัลกุรอานได้ยกย่องนบีอิลยาสในซูเราะห์อัสซอฟฟาตอายะที่ 129 ถึงอายะที่ 132 มีใจความว่าสันติจงมีแด่อิลยาซีน หรือบ้างว่าวงวานของยาซีน แท้จริงเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนผู้กระทำความดีทั้งหลายแท้จริงเขาเป็นคนหนึ่งในปวงบ่าวของเราผู้ศรัทธานบีอิลยาส ได้ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเล่าถึงคำเทศนาของท่านนบีอิลยาสได้บอกให้กลุ่มชนของท่านมาสักการะบูชาอัลลอฮ์และเลิกนับถือบาลาซึ่งเป็นเทวรูปหลักของพื้นที่กลุ่มชนนั้นในซูเราะห์อัสซอฟฟาตอายะที่ 123 ถึงอายะที่ 126 มีใจความว่าและแท้จริงอิลยาสนั้นเป็นคนหนึ่งในบรรดารอซูล เมื่อเขากล่าวแก่หมู่ชนของเขาว่าพวกท่านไม่ยำเกรงอัลลอฮ์ดอกหรือ พวกท่านเคารพสักการะบาลาและพวกท่านทอดทิ้งผู้ทรงเลิศยิ่งแห่งปวงผู้สร้างกระนั้นหรืออัลลอฮ์คือพระเจ้าของพวกท่านและพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านแต่เก่าก่อน เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของนบีอิลยาสอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นรอซูลและนบีที่สำคัญของอิสลามอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งก่อนยุคสมัยของท่านนบีอัลยาซะอะลัยฮิสสลามนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์